สบายดีสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องเอฟซีห่าง,<อ>งฟังให้เราฟังเราเนาะพี่น้องมาพบก,กับซองอ้อนและกาในกับสราวครีมคิวดร็คิวดร็หนึ่งเก่าหนึ่งเก่านะพี่น้องหลังจากเออเดินทางมาเมือม่อยๆตับปีนตับแตกตับแตนเนะาะหลังจากาพวกเนียวพวกเนียแตกเลยาจาก เขากัสิมาเห็ดกินเพิ่มพลังพี่โดตาบ่เพิ่มพลังเลยอันมันสีบ่มีแห้งมันสีบ่มีแห้งนะโอ้ยถึงใจไปดือ่อนั่นเนี่กินนะไม่พยายามพยบิ่งหนากอู้น่าว่าพายมากินกระม่เดี๋ยวจะมาเผาป่าแล้วก็มุกปลาซิววาห่ากันลงมันหอมอ่ะมันหอมอ่ะใจถั่วแล้มันหลังเรียบร้อยแล้วก็มันมันแบบมันเสกมาเลยคิดเลยเออเดียวช้างเท้านะพี่น้องก็ลงไปงุ่มเอาแล้ว นกไปงุ่มกับอันไอดิมสาวลาวพี่น้องงุ่มก็ได้ได้พอดีพอดีอู้เลยงุ่มคาดเถอะนะซื้อเหลาไปจ้าปลาซิ่วไปซื้อซื้อจะซื้อยูนาแล้วไปบ่อยนะอย่างแบบอย่างนี้นะพี่น้องไะพี่น้องกินหม่าม้าหน้ามันอันเนอข้าก็ต้องกินข้องยูไฮยูนาคือปลาซิ่วแต่ก็มีปลาบานในนั้พี่น้องปลาปลานิลปลานินไะไปดีมดังไฟถ่ายอยู่ดุ่งพี่น้องนี่ที่นอน นอนเขียวอ่อนห้อนมาเบิดนะอ่อนที่นอนที่เขียวอ้าวมันกบกหัเพล็อกกำลังอุกใจกับว่าเออป๊ดบล็อกผู้น้ฮนะแน่คนนับอกแล,ล้วเออบล็อกแล้วป๊ดบล็อกเหยียบต <c oughs> ีนกันนะสิฮูล้วเพราะวา่าห้ากะมัดเตงหุ่มตีนกำลังดังไฟาโนาโมจิไหม

เห็ดเตเวนพี on, food, pues no um, ่น <the> ้องหยานไผ่ไม่ร <sm> ู้บูงค่ะก็ต้กินหยาดสักี้มาเนสีเาหลืองีเเหลองผีเี่ผีผียุ้งตีนเอ่ยาดเนี่ยเออเนี่ยบวกกะลูมานางกินพี่น้องคนสีเราเดยก็เลยเห็ดกินตเวนเองี้านมี่าไปบางคนก็เออนอนนายเพียงไปข้าก็มาเก็บอัน เก็บกำบรรยากาศเนี ma ń, na nah ่ยเพราะแต่ละคนแยงแยงไปเอาลูกเอาเมียเอาผัวมันก็จะบุเรมาโพมกันแล้วนี่นาะพี่น้องก็มีโอกาสหิมาอ่ะหิมานี่เออหิมะปลาซิวมาอุแจ๊วเออยังก็ห้าร่วงอันรวมตัวกันยใหญ่กี้เพิ่งได้จะเอาผัวนเกีย้ บ้นบ้านเราพวกมันจะออมอื่นนะก็ให้พูดบอกผู้สาวอยู่ดังไพติดอยู่บ้านเนาะถ้าดีมาถ้าดังบ่รตีสละสิบ่เอาผัวหนึ่งขาาเขาไม่ธรรมดาหนึ่งเขาไม่ธรแมดาเข้ามา,ามพี่น้องตอนนี้สออนกำลังเองาพาพอสออ,อนกำลังลืมนะได้ดินดังไพติดเลยสออนกำลังเสียนิ่ปลานะพี่น้อง ปลาโลดเจ็ดสิบบาทอ่ะเขาจะอดเสียบุ้งพี่อน,นี้แล้วอืมว่าสิค่ายเขาจะเสียแผ่นเลยนัย่นีาห้เระนั่นทงนั่นทง เผ้าปาาใสผงนวลไล่ปลานังมาชอบผึ้งนขอยาดพี่น้องเสบกเบเนี่พี่น้องเศบกเศีกผึนวลนอนปลามันเหนียมวะซอย่อยแน่ดิม่อยกยา มัน,น,นมีที่ชีดนะพีเนาะเนาะปลาเผาใบตองเนี่ยอ่อนทิ้งเยอะกองเบื้องถิอกองเบื้องวะว่าอือเอามาอยู่แลเนาะได้ได้หนีบหนีบเครื่องเลยเหรเออได้ยี่บะเห็ดเป็นยีน่บะเออเห็ดน,นั่นเออสะอ่อนเห็ดแล้วเนาะี่น้องส่อนเห็ดไปแล้ว ต่กเด้เอ้าอาเขี okay, ่ยไปจับเขี no. ่ยไปมัดอาจับหนเขี claro. ่ยมัดอ่ะเขี่ยมาจับจับนี่โตจับนี่จับข้างในเนิเออคือบวเสียมากลเห็แล้วดิห็แลวเหแล้แลวนเ้อ้ยพี่มัดชุงถิ่ลละเออยังหรอแล้วกันดึง ท้าสวรรค์มาที่เป็นตะยาปัสวะน่ะนั่นแหละของเสียมุสีพะเนียโบ้หเตี้ยมาเตี้ยเฮดียบะเจียบโอ้่ะเสียบอะเดียบอะเตี้ยาเตี้ยอนเอามันลงอีกในห้างมันนะถูดลงอีกแนเสียบเออจังสรแหละมาตแม่าการี้มีบอยมีทังเดียวก็มัดเลย คนเราเกิดมาข้างเดียวก็หาความสุขให้ตัวเองเราก็ยิ้มตลอดนะได้พี่น้องไปไปอ่านนะเยนเล่นน้องดีมันาวนะอาเสียบเสียบไม่อ่อนเสียบเสียบเสียบเนื้อเสียบปลาเนื้อี่น้องะสอน์กำลังชิบเผาปลาโอ้ยเพิ่มาถึงลิลเลยเนี่ยเอ้ยเห็นไหมจับ่านเดี๋ยวรู้ที่มันเหนี่ยอ่อนรอไททีเห็นเอาตอกมันในปานเอามาจากสามอันเอามาละ

แยงไปใส่อุปาตะ่ันเป็นบุจักดอกฟักขะแยงดิบอกว่าจื้อไวอันนี้เดี๋ยวดอกักขะยงนะสิม่วงนี่แหละเก็บเอาเลยเออดมเบิ้งมันฮอสหรอแม่แหละเขาเห็นบอกฉันเราเกลียนบ่มีดอกกุหลาบนะคะแพงไม่ดอกขะแยงไว้ใส่อุปาอุปปาัน้นนร้ารออนูทงหัวเป็นคุนชันดีเลยเดอพี่ทั้งพี่ ลานสะอ่นเก็บต่อไปพี่น้องใน,งนมุกปลายอนเั้นหลรยานแล้วเจ็บ <s> เอา้าสะ<อ>ไม่มีหใช้ได้อ่ะขาเดินนจิใช้ได้เออสาธขาเออเออตูบเดียวสิมุกทานไผ่จะโหนิกดดิบอกว่าจะเห็ด้นานจะเห็นดนานกันยังเถียงเออเอาตัวกมาเนาะปีนน้องคน ปลากระไดแล้วมุกปลากระไดแล้วอ้าเพื่อ,องมาก,ก็ได้ตอกนะจุ่มน้ำนเลยว่ามัดปลาเด้อม,มัดไปเรื่อยๆเลยพี่น้องตอนนี้ชาวอันกำลังเผาปลาเนาะานะเผาปลาฮะาเด้อ โอ้ย <google> ม <ten g rel> <cek> <anza> ันใหม่เพื่อมันใหม่ไม่หีบบอมันใหม่ในห่านนะบอมันใหม่นี่ต่อขึ้นยัดยัดต่อขึ้นมันอืมพลาลงไปทาน่ทแห้งเพิ่ง้างพี่น้องเนี่ยเกือบใหม่ไม่หียบม่ไม่หีบดิ่มดิ่มอเล็กมากนี่นะพี่น้อง เออมุกปลากระเพาปลานะพี่นนอปลาเขานะนีมีกับมุกปลาซิลเอามาขังนี่ก็ได้นะพี่หนอเอาอันเล็กขี้มหงวัวมาหยบมันใหม่เด้อพี่นอเป็นไรเป็นตะบพเสียแทนเอออะไรกระป๋พวนึกว่เป็ดเนี่ย นี่กระสือดิ่มาเต็มหน่อยหนึ่งเนาะอันนั้นก็ทางอันั้นก็กำลังเห็ดสุ้มตอเพื่อเจ้าอันกัจจีเอาไพ่ซุ้มใจอุ่นอุ่นหน้ากําลังเห็ดอันนี้เห็ดสุ้มอยู่พี่น้องอันก็ย่างถ้าเออเอออ่ะป้าพี่น้องสุก้มแบบนั้นแต่เสียเนาะสุกปลาซิวดิมสุปกระซุปเอาอ่ะป้ป้าปไปกินอยู่ขนเนาะ อ่อนออนถือไปทางใหม่ออนออนนเนาอ่อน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 สกันเียอ่ะเออกินข้าวกองเพื่อเลยมุกปลาชิวดีมหามาได้เลยดิมงม,มาเออสอกเดียวเลยอ่อนเลยเขามาเดอ้อเลยเขามาเดอ้อ,าดอวางยาพาท่านหลังอัดทิว่วา,า,ากินนะคะ ปิดด้วยปลาซิวนะสิปลาซิวน้ำจิบเดมปลาซิวข่อยเราไปงมมากนแข็งแต่มันพี่น้องกางมันห้าซมเนี่เขียบเขี่ยมไก่เขี่มาขเจเขี่ันกินไข่แล้วเป็นระเบียบอชูอู้อู้ปลาแสแะปลาโคข่อยเนเรืมุกใสพี่น้องเออเรียมุกปลานะอนแรไปไม่มาคเนี้ยข่อจะกิน มาไดไมเบมามามากมาเดมาค่ะพี่กาดีเนาะอยู่กองเพื่องสตีมิจะทานนะมอามได้พี่น้องในพีทนะเราหาเรหายอืจะเดินจะทานดีพี่น้อง้ามไปดังถ้าายต้วฝู้ามัมพี่อืมไเด้พี่น้อง นย่ไหน้าเฮ้ยจะไหวคนหาเด,ด,ด้เด้อน่หละบางคนบหาอยาก,กินกูบะซ่เสียมากูบซ่อะไรเสียกม,มีหนาล้ามาจะใช่น้อมงมาสักครว่บางทมันจับกล่องหายนอกคนประ,ยะรยยหยัดาทีกินให้ร้านนวยมาอเอาเอ,าน,ำอำนี้อมมูเนผ่านซุกนกมาเหมือนเน้เออนะนักรนนั่งรถฮะนั่งรถนั่งรถ ใส่นังนะเออเว้นหน้าขึ้นเถินอะว่าฝ่วงไหนใส่ยางเดียวนะพี่น้องผู้ัวเพลี่ยนละแอ้ไอมาเดือพี่น้องบัดเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันมาเดือพี่น้องไม่เด้อข้าดีทำจิบอันโบแมนประเทศเกาหลีน้องมาหน้าอีเลยนี้องหน้าอีเลยพี่หน่องเอามันน้ำได้ไต่กินไม่น้องอกินละนี่ได้อกอกินเตรียมยังอยากกิน ปลาเผาได้เปล่านั่นกระสุมหิดสุมตอนนี้กินขากองพื่อนขากรองได้เปล่ปลากันเนะีพรเองปลาทีน้ไม่หันงอกบอลเดทางน้ลนะย่เาขมยมอาเน้อิง นี่จะเป็นเมื่อกมาเนี看看네 no ่ฮะเด็ดปะเบื่องเพาว่านี่กว่าสูกไก่เสียพี่น้องไงเสียงลมอูๆอยู่อันนี้กัดสิเซ็ดกล่างเสียสูม ในห้องท้องพี่น้องเพราะว่าทันทีก็เพลนมามาห้องอีบียำแรงกันเออเจอเมนูของไอเดีมเนาะโยเกิร์โอปลานักเนอะเมื่อคืนก็ย่าเสืกวกันเนาะพี่น้องอิ่มกั็อิ่มเนี่ยจอิ่มพี่ฮาพี่โบขึงท้องแล้วมาที่แข่วเมื่อคืนท้องจังในพี่น้องข้างล่างนะตะเวนตกดินแล้วเนาะเดี๋ยวกะพี่เตรียม อ่าห้องกินแรกแล้ว,บนนะวนนแบบนี้อันนั้กินห้องทองที่ซื้อเนาะย่อเพรศอยดีอันหนาวแห้งเล้วแต่เกาหลีไปเดี๋ยวของเนี่ยมันยากจะอัดคำแล้วเนาะนี่อันนี้ยกาซูเพิ่นกําลังเห็ดสุ่มก่อสุ่ม่นอยู่เจอือชื่อมาผัวเดีอพี่เนาะก็หนาวนนานแล้วหนาวแล้วเปัญญโดนทรมานจะมเป็นติสมาคำเลยพี่เนาะ พองหอบแรงนี่เอือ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 พี่น้องท่านไหนกัล่งเห็ดสุงปลุมปลําหมดยนมือเตอรเอล่ะจเพียหาพี่น้องยิมซ่าล่างเห็ดเองทำกิมโน้าชิ้นเขาเด้อเนี่ยยิ่งุ่มเดี๋ย่มือหอมจ้ะเนี่ยพี่น้องไสินงไอ้สิงว พนออากาศหนาวหนาวคแล้วเนาะนล่อันนี้กระตาเลยจิบเยมมอนกินไปเป็นบ่แซงนะบ่ยุบบ่ยุบข้าวเจ้าหเหยืเนาะเนี่ยอันกระแซงของคุณนเท่าเองนเนี่ยอันน้บ่จักเนาะหนึ่งสองสามสามวัวสามสีวัวนี่แหละพี่นาะสามสี่คนเขาจะไปนกะนี่นอให้กระตาให้กระตา เออพี่น้องอ่ะอ่ะว่ามึงเนี่ยซุม่มอันผายโทรศัพท์เนี่ยซุมซ่มตาปานทองวัดเถอะเขาซุ่มมยุ่งบ่นกันฟูธรรมดาได้แซุ่มมีซุม่มมีซิม,ม,ซมอันแรกขาดเส้นแล้วจันทะร์อะเอาเอาผายมาซุ่มกูจิบกันเนาะผายถึงผายนั่นนึงว่าอะไรแ้วพี่น้องในซุม่ม นอนดาวูยังกินง่ะครับประทานอยู่นอนอ่อนอิ่มแล้วยอมแล้วยอมแเป้ยอมแเป้ปัวขาของห้าของหนาขงย่างน้อนงของหนาตามธรรมชาติกัญญานต่อเพื่องทางตอนนี้ก็กินอิ่มน้องเป็นน้องอิ่มแหงแล้วอิ่มแหแล้วกัน สุ่มสุ่มาป่วงกันนอนอยู่สุ่มเพิ่นนอนแต่ละมันมีสองสุ่มบาปานบาซุกโอ้ยชิตาคอยชุ่มชุ่มชุ่มไม่ได้าปานบาซุกเลยกะบาป่วงกันมีอีกตัวหนึ่งนอนเพลินนอนเข้าไมยนอนน้อเพิ่นมูเฟชิลามูเพิ่งไปเห็ดปงไม้เนาะที่เพิ่งนอนอยู่ลุงสุ่มอยู่ลุงพี่น้องนอนเถิงกะอยู่เที่ยงเออดีมนาะอนตอรัี้กินอีกกาแฟก็อีกนี่ก็เรื่องจ้าอ๋ออาหยาดนอนนอนรับฟันดีได้พี่น้องเด้อบ๊ายบายพอกันใหม่คิมนาแต่ก็อย่าลืมกดไลค์กดดแชร์ให้้้้เเเก่่าอออพีนง บายๆจ้าไฟฟันเห็นตัวเดียกับคอมเมนต์บอกเด้เด้อบอกไม่น้อยเด้อเขาเหล็กด้่น้องไปนอนที่เล้วบายบาย